สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยจุดศูนย์หก จุด ลดลงไป สามสิบสองจุดห้าหก จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มประกัน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ไอ ซี ที ธนาคาร การเงิน อสังหาริมทรัพย์ ปิโตรเคมี อิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง และก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มประกัน ไม่ว่าจะเป็น บี แอล เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ บี ยู ไอ บวกขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขึ้นไปชน ceiling เค ดับเบิลยู ไอ บวกขึ้นมา หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที วี ไอ บวกขึ้นมา หกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้ง บวกขึ้นมา ห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้อานิสงส์จากการที่ bond yield นั้นมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของ ทิปโฮลดิ้ง วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันก็คือได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วก็ทางผู้บริหารก็คาดว่ากำไรในปีนี้น่าจะเติบโตได้แรง ทางด้านของดุสิตวันนี้บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของบริษัทในเครือก็คือดุสิตฟู้ดส์ได้มีการซื้อหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทพอร์ตรอยัลเพื่อที่จะขยายพอร์ตการลงทุนในธุรกิจอาหาร ทางด้านของโนวาวันนี้ราคาหุ้นขึ้นไปชน ceiling บวกขึ้นมาอีก ยี่สิบเก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมที่จะย้ายไปยังกลุ่มพลังงาน มีผลในวันพรุ่งนี้ ส่วนทางด้านของ ไอ ซี ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมที่จะย้ายไปยังกลุ่มค้าปลีก มีผลในวันพรุ่งนี้เช่นกัน ขณะที่ผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายรวมในปีนี้น่าจะเติบโตได้ดีขึ้น แล้วก็เตรียมที่จะปรับราคาสินค้าขึ้นตามต้นทุนที่พุ่งสูงกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่น ไม่ว่าจะเป็น บี ซี พี ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์ติดลบไป ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เอส พี อาร์ ซี ติดลบไป สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ พี ซี ติดลบไป สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอสโซ ติดลบไป สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับ sentiment เชิงลบมาจากการที่ทางด้านของภาครัฐนั้นเตรียมที่จะปรับลดค่าการกลั่นกัน ทางด้านของ Sasco ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี ที จี ติดลบไป สี่จุ จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ sentiment เชิงลบตามกลุ่มโรงกลั่น ซึ่งก็คาดว่าทางด้านของค่าการตลาดนั้นก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมากันด้วยเช่นกัน ทางด้านของ เอ เอส เค ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ที ซี ติดลบไป สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสด์ติดลบไป สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ บีฟิต ติดลบไป สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เอ แซป ติดลบไป แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พี แอล ติดลบไป หกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ไมโคร ติดลบไป สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เอ็น แคป ติดลบไป สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นต่างๆที่เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินเชื่อ สินเชื่อและก็เช่าซื้อนั้น ก็วันนี้ได้รับ sentiment เชิงลบมาจากความกังวลในส่วนของเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ซึ่งก็อาจจะกดดันเรื่องของการชำระหนี้ของลูกหนี้ให้ช้ากันออกไปได้ ก็เลยเป็นเหตุให้หุ้นในกลุ่มเช่าซื้อ leasing ในวันนี้ก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง ทางด้านของ เจ ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็กซ์ พี จี ติดลบไป หกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นก็ปรับลงตาม sentiment เชิงลบที่เกิดจากทางด้านของราคาคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะราคาบิตคอยน์ที่มีการปรับตัวลงมาแรง ซึ่งบิตคอยน์นั้นก็หลุดลงไปต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์แล้ว ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขุดเหมือง รวมทั้งเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นก็เลยมีการปรับตัวกันลงมาตามไปด้วย ทางด้านของทีม G ราคาหุ้นติดลบไป สิบสี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรกันในกรณีที่ร่วมมือกับทางด้านของดิโต้ที่จะ synergy ในส่วนของธุรกิจวิศวกรรม ทางด้านของสุธา ราคาหุ้นติดลบไป สิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่เก็งกำไรงบไตรมาสสองปีหกห้า ก็คาดว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องจาก demand ที่เพิ่มกันขึ้น ทางด้านของตงหัว วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ในวันพรุ่งนี้จะย้ายเข้าสู่กลุ่มธุรกิจการเงิน ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ราคาในวันนี้ก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงช่วงก่อนหน้าก็ปรับตัวกันขึ้นไปได้แรง ส่วนทางด้านของ ซี พี แอล ราคาหุ้นติดลบไป สิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี เอช วันนี้ลงไปฟลอร์ติดลบไป ยี่สิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอล พี ติดลบไป สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อี ที ซี ติดลบไป เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ บี ดับเบิลยู จี ติดลบไป หกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นต่างๆเหล่านี้นั้นถูกเก็งกำไรกันขึ้นไปค่อนข้างมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ